ตำรวจนครปฐมเดินทางไปที่สอบสวนกลาง ยื่นหนังสือให้ตรวจสอบจอนนี่มือปราบค่ะ หลังจากที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรี รวมไปถึงขอให้สอบสวนกลางนั้นช่วยตรวจสอบทรัพย์สินของจอนนี่มือปราบด้วย ว่าได้มาแบบถูกกฎหมายหรือไม่ค่ะ คุณผู้ชมมาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ หลังจากเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา ร้อยตำรวจเอกกำพล จำปาศรี ซึ่งเป็นรองสารวัตรสอบสวน สภ.เมืองนครปฐมนะคะ เดินทางไปยื่นหนังสือร้องเรียนที่ตำรวจสอบสวนกลางค่ะ โดยขอให้ตำรวจนั้นช่วยตรวจสอบการกระทำของดาบตำรวจยุทธพล ศรีสมพงษ์ หรือว่าจอนนี่มือปราบนะคะ ที่เกี่ยวกับการออกมาวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีค่ะ ว่าเข้าข่ายความผิดวินัยหรือไม่ รวมทั้งขอให้ตำรวจสอบสวนกลางช่วยตรวจสอบที่มาที่ไปของทรัพย์สินต่างๆ ที่อยู่ในความครอบครองของจอนนี่มือปราบ ซึ่งทางร้อยตำรวจเอกกำพลนะคะ ก็ได้มีการเปิดเผยบอกว่าเขาในฐานะตำรวจได้พบเห็นการกระทำของจอนนี่มือปราบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโพสต์ข้อความคลิปวิดีโอในลักษณะติเตียนผู้บังคับบัญชาระดับสูง ซึ่งตามกฎหมายวินัยของข้าราชการตำรวจถือเป็นการกระทำผิดค่ะ จึงอยากให้ตำรวจสอบสวนกลางช่วยดำเนินการตรวจสอบพฤติกรรมของจอนนี่มือปราบ นอกจากนี้ค่ะ ร้อยตำรวจเอกกำพลยังบอกอีกนะคะว่าอยากให้มีการตรวจสอบทรัพย์สินต่างๆ ที่อยู่ในการครอบครองของจอนนี่มือปราบ รวมไปถึงเงินทุนที่ใช้ในการประกอบธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านพักพูลวิลล่า รถหรู ร้านอาหาร เนื่องจากประเมินเงินเดือนของข้าราชการตำรวจที่ได้รับแล้ว พบว่าไม่สอดคล้องกัน แล้วก็ไม่น่าจะเพียงพอที่จะนำมาใช้เป็นทุนประกอบธุรกิจขนาดใหญ่ต่างๆ เหมือนปัจจุบันนี้ค่ะ ร้อยตำรวจเอก
สวัสดีครับ คลิปนี้เด้อ ฝากไปถึงคนที่ซื่อจอนนี่เด้อครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ไปให้ถึงลาวแน่นะ คนที่ซื่อจอนนี่นะครับ ตบกระบาลบักพาก มันสิไปหาเรื่องเจ้าเลยนะ มันไปฟ้องร้องเจ้าแหม มึงคิดมาได้จั่งใด เอ้ย เป็นตำรวจเงินเดือนไม่ถึง โอ้โห มึงตามึงบ่มื่นบ่ เขาฮู้กันเบิดทั่วประเทศว่าจอนนี่นั่น เขาเฮ็ดโซเชียล ผู้ติดตามเขาเท่าใด บักปึก เขาเสียภาษีนั่น มันถูกต้องตามกฎหมาย ฝากแชร์นะ ฝากแชร์ไปถึงจอนนี่มือปราบเนี่ย ตบให้ผมเนี่ย โอ้ย มันจิตจั่งใดมาสร้างปึกคักเนี่ย โอ้โห แม่นบ่พี่ โอ้โห โง่อีหลีว่ะบักห่านี่